ท่าที่ 1 ยกแขนขึ้นให้เหยียดตรง อันดับแรกเราจะทำการคลายกล้ามเนื้อ โดยการให้ยกแขนขึ้นทีละข้าง ค้างไว้นาน 10 วินาที จากนั้นค่อยๆ ปล่อยแขนลงช้าๆ ก่อนที่เราจะเริ่มนวดท่าต่อไปค่ะ ท่าที่ 2 บีบซิลิโคนขึ้น หงายข้อมือขวาบีบถุงซิลิโคนข้างซ้าย ดันขึ้นค้างไว้ 10 วินาทีแล้วคลายออก ท่าที่ 3 บีบซิลิโคนลง คว่ำมือขวาดันถุงซิลิโคนข้างซ้ายลง ค้างไว้ 10 วินาทีแล้วคลายออก ท่าที่ 4 ใช้ฝ่ามือข้างซ้ายวางบริเวณหัวนมด้านขวา แล้วหมุนคลึงรอบซิลิโคน 10 ครั้งค่ะ ท่าที่ 5 กอดอกดันชิด วางมือเหนือหัวนมด้านข้าง จากนั้นดันหน้าอกชิดกันค้างไว้ 10 วินาทีแล้วคลายออกค่ะ